ครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับเกม PUBG Mobile ในเวอร์ชัน สองจุดสาม นี้นะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้อีเวนต์เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบอลโลกที่ผมก็เคยพูดไปแล้วเนาะซึ่งแนะนำจริงๆนะครับ มาเล่นเถอะมันฟรีนะครับ เพราะว่าบอลโลกก็เกิดขึ้นได้แค่ สี่ ปีครั้งเท่านั้น และ Leonel Messi ก็อาจจะไม่ได้ไปบอลโลกอีกแล้วนะครับ และอีกอันนึงนะครับที่มีการเพิ่มเติมก็คือ Cyber Week ที่มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย และจะมีของ rare อีกเยอะแยะแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นของลดราคา หรือว่าพวกปืนอัพที่น่าจะกลับมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ และตัว Inferno High Noon และชุด Leonel Messi ก็นั่นแหละครับ รอกันได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของวันนี้กันดีกว่านะครับ ในเวอร์ชัน สองจุดสาม นี้มีอะไรที่น่าสนใจมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นทางด้านของอีเวนต์ใหม่นะครับ Football Mania ที่เพื่อนๆสามารถมากดเลือกได้นะครับ ระหว่างโหมดปกติหรือโหมดอีเวนต์เหมือนเดิมเหมือนเคยเล่นได้ทั้งสองโหมดนะครับ และในโหมดอีเวนต์นี้มีเกิดใหม่เหมือนเดิมนะครับ และจะเป็นโหมดที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควรด้วยนะ เพราะในโหมดนี้เองเพื่อนๆก็จะเห็นใน map เลยนะครับ ว่าจะมีสิ่งก่อสร้างหลักๆเลยก็คือสนามฟุตบอลและ Football Carnival ซึ่งไอสนามฟุตบอลเนี่ยฮะมันก็จะกระจายอยู่ตาม map นะครับ มันก็จะเป็นเหมือน mini gameplay ให้เล่น แล้วก็ของก็ค่อนข้างที่จะโอเค ไม่ได้แน่นเวอร์นะครับ ถ้าเกิดจะแน่นเวอร์จริงๆต้อง Football Carnival เท่านั้น บอกเลยว่าแน่นมากๆสำหรับ Football Carnival นะฮะ แค่เพื่อนๆเข้ามาในสนาม เพื่อนๆก็จะได้ตั๋วเกิดใหม่ณทันทีเลยนะ นอกเหนือจากนี้นะครับ ใน minimap เองก็ยังจะบอกอีกด้วยนะครับ ว่าในโซนของ stadium นี้มีคนอยู่กี่คน เนี่ยจะระบุไว้ชัดเจนมากเลยนะครับ และแน่นอนนะครับว่าของต้องแน่นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตรงกลางทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะมีอยู่สองฝาก ตรงกลางอีกฝากนึงก็จะมีของ AirDrop ซึ่งเป็นกล่องขาวๆอันนี้นะครับ ถ้าเปิดมาปุ๊บก็จะมีของ AirDrop ให้แบบการันตีสองชิ้นนะครับ และถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบของเยอะแยะมากมาย ซึ่งในโหมดนี้เองนะครับก็มีไอเทมที่ Exclusive ในโหมดนี้อีกด้วยนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นทางด้านของรองเท้า Leonel Messi นะครับ เมื่อเราใส่ปุ๊บก็จะมีปุ่มเสริมขึ้นมาที่คล้ายๆกับตัวรองเท้าหรือตัววิ่งนะครับ เพียงแค่เรากดเราก็จะสไลด์ไปด้านหน้าแล้วเราก็จะวิ่งไวขึ้นอย่างมาก พร้อมกับการกระโดดสูงขึ้นอีกด้วย แล้วเราก็สามารถเลือกทางที่เราจะพุ่งไปได้ด้วยนะครับ จะไปซ้ายแล้วก็เด้งขวาหรือขวาแล้วก็เด้งซ้ายก็ทำได้เหมือนกัน และไอเทมอย่างที่สองที่มีการเพิ่มเข้ามาใน map นี้ก็จะเป็นตัวลูกบอลนะครับ ที่มันจะอยู่ในอุปกรณ์การโยนของเรานะครับ ก็ต้องกดมาที่ตัวระเบิดนะครับ ถึงเราจะสามารถใช้ได้ เมื่อเรากดใช้งานปุ๊บ เราจะกลายเป็นลูกบอลที่สามารถกระโดดได้ และเดินทางได้ค่อนข้างไวด้วยนะ ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับ ลูกบอลนี้เองก็ยังไปเหยียบทับคนอื่นได้อีกด้วยเหมือนกับรถปกติเลยนะ และนอกเหนือจากนี้นะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ เราสามารถโดนเตะได้อีกด้วย เพื่อนของเราก็สามารถเตะเราแล้วก็พุ่งไปด้านที่เพื่อนเราเตะได้อีกด้วยนะครับ และอันเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับการเข้าวง แต่เพื่อนเราไม่ได้มากับเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เลือกกันดีๆนะ แต่ว่าช่วยได้เยอะมากแน่นอน แต่ถามว่าดีขนาดนั้นไหมเพื่อที่จะเอาไป fight ผมไม่แนะนำนะครับ มันจะมี delay อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในลูกบอลแล้วเรากดออกทันทีอะไรเงี้ย มันจะมี delay ที่จะทำให้เราไม่สามารถยิงได้ในทันที เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเล่นกันดีๆด้วยนะครับ
กำลังหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำ Stella Gold Plus ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านเองใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ซึ่งทางร้านเองก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย
และอย่างที่สามนะครับก็จะเป็นลูกบอลระเบิดนะครับที่มันจะเหมือนลูกบอล black hole หรือหลุมดำนะครับที่จะคอยดูดศัตรูหรือเพื่อนร่วมทีมให้มาอย่างตัวระเบิดที่เราโยนไป ซึ่งอันเนี้ยมันก็ดีนะสำหรับการที่เล่นในมุมนะครับแต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเมื่อเราเอามาใช้งานจริง อย่างน้อยก็ตอนเนี้ยที่เท่าที่ผมรู้นะฮะยังเฉยๆอยู่ปาระเบิดดีกว่า และของ Exclusive อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Football Flare Gun นะครับเมื่อเพื่อนๆได้ Football Flare Gun อันนี้มาแล้วยิงขึ้นฟ้าตัว AirDrop จะมาไวมากๆ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ Exclusive สำหรับ map นี้เท่านั้นเหมือนกันนะครับ และบอกเลยว่าไวจริงๆนะ แต่ของข้างในก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเคยเหมือน AirDrop ทั่วไปเลย เพียงแค่มันมาไวมากขึ้นเท่านั้นแหละ และสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับว่าในสนามฟุตบอลมีอะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนจุดฟาร์มอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ก็มีของเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีมินิเกมให้เราเล่นด้วยนะครับ ก็คือยิงบอลให้เข้าโกล เพียงแค่ยิงบอลให้เข้าโกลปุ๊บกล่องด้านข้างก็จะเปิดขึ้นนะครับ แต่เราต้องยิงให้ได้สองลูกนะและไอ้ลูกบอลพวกนี้ก็คือลูกบอลระเบิดแบบที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นะฮะ ถามว่าของดีขนาดนั้นไหม ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมแนะนำให้ไปลง Football Carnival ดีกว่านะครับนะอีกหนึ่งสิ่งที่มีการอัปเดตมาแล้วผมให้ความสนใจอย่างมากนะครับ ก็จะเป็นพวกตระกูลสไนนั้นได้มีการ buff เกิดขึ้นนะครับ เริ่มมาจากตัวคาเก้าสิบแปดนะครับ base damage นะครับ เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบเก้า ไป แปดสิบสอง speed ในการยิงแต่ละครั้งนะครับ ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้โคตรดีเพราะคานั้นยิงช้ามากๆตัวคูณของตัวแขนขานะครับก็เพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า เป็น ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ อันนี้ก็ดีขึ้นในอีกระดับหนึ่งเลยนะทำให้สไนน่าใช้มากขึ้นนะครับ และตัว bullet speed นะครับหรือความเร็วกระสุนก็เพิ่มขึ้นอีกด้วย แปลว่าเราไม่ต้องเผื่อเยอะขนาดนั้นแล้วนะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะคานั้นค่อนข้างช้าอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ เอ็ม ยี่สิบสี่ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวคูณ damage แขนขาก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า เป็น ศูนย์จุดห้าห้า ความเร็วของการยิงแต่ละนัดก็เร็วขึ้นไปอีกลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และความเร็วของกระสุนก็เช่นเดียวกันนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ ไป แปดร้อยห้าสิบ ดีมากๆ เอดับการยิงแต่ละนัดก็จะเร็วขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ปัจจุบันก็โกงอยู่แล้วนะสำหรับตัว เอ ดับ และตัวคูณระหว่างแขนขาก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า เป็น ศูนย์จุด ห้าห้า บอกเลยว่าสายสไนชอบสิ่งนี้นะครับ การอัปเดตครั้งนี้คือเป็นอะไรที่ดีมากจริงๆ และสุดท้ายนะครับที่มีการเพิ่มเข้ามาและผมบอกเลยว่าอันนี้มีประโยชน์แน่ๆ ก็คือ Mark Style นะครับ เราสามารถเลือกได้แล้วนะว่าเราอยากได้ Mark แบบไหนระหว่าง Classic กับ Modern ซึ่งอันปกติที่เพื่อนๆใช้กันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบ Classic และบอกเลยว่าแม่งบังแบบบังมาก เวลาเพื่อนแบบ Mark ย้ำๆแทบจะมองไม่เห็นตัวศัตรูเลย แต่ถ้าเกิดแบบ Modern นะครับหรือแบบใหม่ก็จะทำให้ตัว mark นั้นลอยอยู่เหนือจุดที่เรา mark และเป็นเส้นตรงลงมาแทนทำให้เราสามารถมองอะไรได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ mark อันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนเปิดนะ ดีจริงๆ ดีแบบดีมากๆ โดยรวมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตในครั้งนี้และบอกเลยว่าน่าสนใจเยอะมากจริงๆ ก็อย่าลืมไปลองเล่น map ใหม่และตัวสไนใหม่กันดูด้วยนะครับ ไปละเจอกัน